สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสถานการณ์ไซเบอร์และข่าวเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับ มาเชิญรับฟังกันครับ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกนะครับ หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายสหรัฐได้จับกุมเจ้าของเว็บบอร์ดใต้ดิน BreachForums โดยหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐได้มีการจับกุมชายคนนี้นะครับ ผู้ต้องสงสัยได้เมื่อวันที่ 15 มีนา 2566 โดยผู้ชายคนนี้ใช้นามแฝงว่าปอมปอมปูริน และเชื่อกันว่าผู้ชายคนนี้นะครับ คือเจ้าของเว็บบอร์ดใต้ดินที่ชื่อว่า BreachForums ตามเอกสารของศาลนะครับ เขาถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิด และมีการชักชวนให้บุคคลอื่นๆนะครับ ขายอุปกรณ์ที่สามารถเจาะระบบได้ ระหว่างจับกุม จำเลยยอมรับว่าเขาชื่อคอนเนอร์ ไบรอัน ฟิตซ์พาทริก ซึ่งมีนามแฝงในฟอรัมชื่อปอมปอมปูรินนั่นเองนะครับ นายฟิตซ์พาทริกได้รับการปล่อยตัวจากศาลเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 โดยใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวที่มีมูลค่าสูงถึง 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ และต้องมีการรายงานตัวณศาลแขวงตะวันออกของเวอร์จิเนีย ในวันที่ 24 มีนาคม 2566 จำเลยได้ยอมจำนนต่อหลักฐานที่ FBI ตรวจพบนะครับ และจะถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ให้เดินทางออกไปไหนเลยนะครับ ทั้งในเขตของนิวยอร์กและเขตของเวอร์จิเนีย นอกจากจะใช้เดินทางเพื่อจุดประสงค์ของศาลเท่านั้นนะครับ จำกัดสิทธิ์ไม่ให้ติดต่อกับพยานจำเลยหรือผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นๆอีกด้วยนะครับ แม้เจ้าของเว็บบอร์ดใต้ดินอย่างนายฟิตซ์พาทริกโดนจับกุมไปแล้ว แต่ผู้ดูแลระบบที่เป็นแอดมินนะครับ ก็ยังสามารถเปิดใช้งานเว็บบอร์ดใต้ดินได้อย่างปกตินะครับ สำหรับนามแฝงที่ชื่อว่าปอมปอมปูรินนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกอาชญากรไซเบอร์เป็นอย่างยิ่ง โดยปอมปอมปูรินนะครับ ได้ขายระบบ ขายข้อมูลรั่วไหลผ่านเว็บบอร์ดและสื่อสังคมออนไลน์ อีกทั้งเขายังเป็นสมาชิกสูงของเว็บบอร์ดที่เคยถูกปิดไปนั่นคือ Raid Forum นั่นเองนะครับ หลังจากที่ FBI ได้มีการยึด Raid Forum เมื่อปี 2565 ปอมปอมปูรินนั้นได้มีการสร้างชื่อเว็บบอร์ดใต้ดินใหม่ที่ชื่อว่า BreachForums นั่นเองนะครับ เนื่องจากการล่มสลายของ Raid Forum ทำให้กลุ่มแฮกเกอร์บางกลุ่มนะครับ ก็มีการย้ายมาที่ BreachForums ตั้งแต่นั้น BreachForums เนี่ยก็กลายเป็นศูนย์รวมข้อมูลรั่วไหลขนาดใหญ่นะครับ ที่นิยมสำหรับกลุ่มแฮกเกอร์และกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่กลุ่มอื่นๆ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ BreachForums ถูกใช้งานโดยแฮกเกอร์คนหนึ่งนะครับ ที่พยายามขายข้อมูลส่วนบุคคลของนักการเมืองสหรัฐ โดยข้อมูลดังกล่าวได้ถูกขโมยมาจากบริษัท DC HealthLink นะครับ เป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกด้วยครับ ต่อไปนะครับข่าวที่ 2 นะครับ บริษัท Microsoft ได้มีการทดสอบฟังก์ชันใหม่นะครับที่ชื่อว่า Crypto Wallet Microsoft กำลังพัฒนากระเป๋าเงินดิจิตอลออนไลน์นะครับสำหรับส่งผ่านเว็บเบราว์เซอร์ยอดนิยมที่ใช้งานกันทั่วโลกอย่าง Microsoft Edge เพื่อให้ผู้ใช้สามารถส่งและรับสกุลเงินดิจิตอลที่เป็นทั้ง Cryptocurrency และ NFT นะครับ ซึ่ง NFT นั้นเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่ง และยังเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงด้านสื่อคอนเทนต์ในปัจจุบันอีกด้วยนะครับ เช่นการขายรูปออนไลน์นั่นเอง โดย Crypto Wallet นะครับ จะใช้งานโดยการแชร์คีย์สาธารณะให้กับผู้อื่นเพื่อรับการชำระเงิน และมีการเก็บคีย์ส่วนตัวของผู้ใช้งาน เพื่ออนุญาตการทำธุรกรรมเมื่อผู้ใช้งานต้องมีการใช้สกุลเงินดิจิตอลเท่านั้น นายอาบาคอร์นะครับ ผู้ที่เห็นฟังก์ชัน Edge Crypto Wallet เป็นครั้งแรก ได้มีการทวิตภาพหน้าจอบางส่วน และแสดงความคิดเห็นว่ามันอาจจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Microsoft Edge ก็ได้ ซึ่งฟังก์ชันดังกล่าวยังไม่ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ แต่มีเฉพาะกลุ่มเล็กๆนะครับ ที่ชื่อว่า Microsoft Edge Dev Channel นะครับ ซึ่งเปิดใช้งานสำหรับผู้พัฒนาบางกลุ่มเท่านั้น เพื่อให้ทดสอบการใช้งานของฟังก์ชันนี้นั่นเอง นายอาบาคอร์นะครับ กล่าวว่าถ้ากรณีที่เงินสูญหายใดๆนะครับ Microsoft จะไม่คืนเงินให้กับผู้ใช้งานทั้งสิ้นนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นความลับและไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆสู่ภายนอก เว็บไซต์ Bleeping Computer ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มีการทดสอบใช้งานฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ เมื่อเริ่มต้นใช้งานนะครับ Bleeping Computer ได้กล่าวว่าผู้ทดสอบจะถูกขอให้สร้างรหัสผ่าน เพื่อรักษาความปลอดภัยของสินทรัพย์ดิจิตอลและตั้งค่าประโยคสำหรับกู้คืนกระเป๋าเงินดิจิตอลมีความยาว 12 คำ กรณีถ้าผู้ใช้งานลืมรหัสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน อย่างเช่นเราใช้ Net Banking นะครับ เมื่อติดตั้งครั้งแรกเนี่ยทางระบบจะให้ใส่รหัสสำหรับฟังก์ชันของ Cryptocurrency นี้นะครับ ก็จะให้ตั้งประโยคซึ่งมีความยาวสูงถึง 12 คำนั่นเองทำให้แฮกเกอร์เนี่ยอาจจะแฮกเข้ามายากขึ้นนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จสิ้น Bleeping Computer ได้กล่าวว่ากระเป๋าเงินที่สร้างจะอยู่ที่ Ethereum นะครับ เพื่อให้สามารถรับเงินผ่านเครือข่าย Ethereum กระเป๋าเงินดิจิตอลของ Microsoft Edge จะรองรับบัญชี Ethereum หลายบัญชีทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีการสลับไปมาระหว่างบัญชีเหล่านี้ได้ตามต้องการนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับช่องทางหลายช่องทางเนี่ยเพื่อสะดวกกรณีที่เรามีบัญชี Ethereum หลายบัญชีนั่นเองนะครับ กระเป๋าเงินดิจิตอลของ Microsoft Edge เนี่ยยังมีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็จะมีข่าวสารเพื่อติดตามว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้ว นอกจากนี้นะครับ ยังมีการพบคุณสมบัติการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลระหว่าง Ethereum Dial Stablecoin นะครับ Uniswap USD Coin นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย และในอนาคตนะครับอาจจะเพิ่ม Bitcoin ก็เป็นได้นะครับ ซึ่ง Bitcoin ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของสกุลเงินดิจิตอลในปัจจุบันนะครับ ก็ต้องติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการปรับปรุงเว็บเบราว์เซอร์ให้สามารถใช้จ่ายสกุลเงินดิจิตอลได้อย่างง่ายและรวดเร็วนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยสะดวกในการชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิตอลทางออนไลน์มากขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ Hitachi Energy ถูกโจมตีโดยกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่ชื่อว่า Clop Go Anywhere Hitachi Energy ได้ออกมายืนยันว่าถูกกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่โจมตีโดยอาศัยช่องโหว่ Zero Day Hitachi Energy เป็นแผนกหนึ่งของ Hitachi บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ที่มุ่งเน้นวิธีการในด้านพลังงานและระบบพลังงาน และได้เกิดเหตุการณ์โจมตีของมัลแวร์เรียกค่าไถ่ขึ้น ซึ่งทางบริษัท Hitachi เนี่ยได้มีการตอบสนองเหตุการณ์โดยทันทีนะครับ โดยมีการตัดการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์แม่ข่ายกับระบบอื่นๆที่ได้รับผลกระทบ และเริ่มมีการสอบสวนภายในเพื่อระบุผลกระทบที่อาจจะถูกโจมตี ซึ่ง Hitachi ยืนยันว่าข้อมูลที่ถูกโจมตีนั้นไม่กระทบต่อลูกค้าแต่อย่างใด การโจมตีนี้เกิดขึ้นโดยแฮกเกอร์ได้อาศัยช่องโหว่ที่ชื่อว่า Zero Day นะครับ ในโปรแกรมที่ชื่อ Go Anywhere MFT นะครับ MFT เนี่ยย่อมาจาก Managed File Transfer ซึ่งเป็นของบริษัท Forta โดยช่องโหว่ดังกล่าวนะครับ มีรหัสที่ชื่อว่า CVE 2023-0669 ช่องโหว่ดังกล่าวส่งผลให้แฮกเกอร์มีการเข้าถึงข้อมูลพนักงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนหน้านี้นะครับ มีการค้นพบช่องโหว่นี้เป็นครั้งแรกเมื่อ 3 กุมภาพันธ์ 2566 และแฮกเกอร์ได้แสวงหาประโยชน์จากช่องโหว่ที่ค้นพบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ และเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ กลุ่ม Clop ได้มีการประกาศว่าได้อาศัยช่องโหว่จาก Go Anywhere MFT เจาะระบบไปแล้วถึง 130 องค์กร ซึ่งเหยื่อรายแรกที่ได้รับการยืนยันก็คือบริษัท Community Health System นะครับ หรือชื่อย่อว่า CHS ยักษ์ใหญ่ด้านการดูแลสุขภาพ และเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 บริษัท Hashbank นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม FinTech ก็ได้ออกมายอมรับว่าถูกโจมตีจากมัลแวร์เรียกค่าไถ่นี้เช่นกัน และล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวันที่ 14 มีนา 2566 บริษัท Rubrik นะครับ บริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ได้ยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากช่องโหว่ Go Anywhere MFT ด้านนายรูบิกไมเคิลแมสตอวิชอนผู้บริหารของ Rubrik ได้เปิดเผยว่าบริษัทเนี่ยมีการตกเป็นเหยื่อของช่องโหว่ Go Anywhere MFT มีการค้นพบว่าแฮกเกอร์สามารถเข้าถึงระบบ Testing ด้าน IT นะครับ แต่จากการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วไม่พบว่ามีผลกระทบต่อข้อมูลลูกค้าแต่อย่างใด รวมถึงไม่พบว่ามีการกระจายไปยังระบบอื่นๆ เช่นพวกบัญชีต่างๆนะครับ โดยในขณะนี้ Rubrik ได้มีการปิดระบบดังกล่าวเรียบร้อยแล้วเพื่อป้องกันการถูกโจมตีและการกระจายของมัลแวร์เรียกค่าไถ่เพิ่มเติม ก็ถือว่าบริษัท Rubrik เนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับ และก็ Hitachi เนี่ยก็ยังยืนยันอีกด้วยนะครับว่าข้อมูลลูกค้าไม่ได้รับผลกระทบนะครับ สำหรับข่าวที่4นะครับเรามาพบกับข่าวสั้นๆกันเลยนะครับ Malware Kamikakabot นะครับถูกใช้โดย Dark Pink APT มีจุดประสงค์เพื่อมุ่งโจมตีไปยังองค์กรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Electric IO บริษัทความปลอดภัยไซเบอร์ของเนเธอร์แลนด์ได้มีการเผยแพร่รายงานค้นพบกลุ่มโจมตีโดยกลุ่มชื่อว่า Dark Pink APT ที่ได้ใช้มัลแวร์ Kamikakabot โจมตีเป้าหมายโดยเป้าหมายส่วนใหญ่นะครับเป็นหน่วยงานรัฐบาลและหน่วยงานทางทหารในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Dark Pink ถูกค้นพบครั้งแรกโดย Group IB เมื่อต้นปี 2566 โดยเป็นกลุ่ม Advanced Persistent Threat นะครับ หรือที่เรียกว่า APT มีการใช้มัลแวร์ที่สร้างขึ้นมาเอง เช่น TelePowerBot และ Kamikakabot เพื่อโจมตีและควบคุมเป้าหมายจากระยะไกล นั่นคือการรีโมทระยะไกลนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการขโมยข้อมูลสำคัญออกไปด้วย ซึ่งมีการคาดว่ากลุ่มผู้โจมตีเนี่ยมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่เอเชียแปซิฟิก มีการค้นพบการโจมตีครั้งแรกเมื่อปี 2564 และเริ่มพบการโจมตีมากขึ้นในปี 2565 ทั้งนี้ Electric IQ พบการโจมตีครั้งล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยพบว่ากลุ่มมัลแวร์ Kamikakabot ได้มีการพัฒนาและถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของผู้ป้องกันทางไซเบอร์ได้นะครับ เรามาพบกับข่าวสุดท้ายกันสำหรับ episode นี้นะครับ CISA ได้มีการเปิดตัวเครื่องมือใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า RVWP US Cybersecurity and Infrastructure Security Agency ที่มีชื่อย่อว่า CISA เป็นหน่วยงานความมั่นคงไซเบอร์ของสหรัฐ ได้เปิดตัวโครงการใหม่ที่จะช่วยประเมินช่องโหว่ที่มีความเสี่ยงต่อการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่เรียกว่า Critical Infrastructure นะครับของ malware เรียกค่าไถ่เครื่องมือตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Ransomware Vulnerability Warning Pilot นะครับหรือที่มีชื่อย่อว่า RVWP ได้เปิดตัวไปแล้วเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา โดยในโครงการ RVWP ทาง CISA ได้มีการนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆของหน่วยงานและเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมาวิเคราะห์ จากนั้นนำมาระบุช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ที่มีการเกี่ยวข้องกับการโจมตีของ Ransomware นะครับในอดีตที่ผ่านมา เมื่อสามารถระบุได้แล้วนะครับ ทีมงานของ CISA จะแจ้งให้เจ้าของระบบทราบถึงช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ซึ่งจะช่วยให้สามารถป้องกันและแก้ไขได้ทันทีก่อนที่มีการเกิดเหตุโจมตีจาก Ransomware ซึ่งโครงการนี้นะครับได้เกิดขึ้นหลังจากได้รับรายงานจากองค์กรต่างๆนะครับ ทั้งองค์กรโครงสร้างพื้นฐานสำคัญและหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐ ที่มีการตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับในปีที่ผ่านมานะครับ เช่นเหตุการณ์อย่าง Colonial Pipeline นะครับ JBS Foods และเหตุการณ์ของ Kaseya นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ episode หน้าจะมีอะไรให้ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Intelligence นะครับได้ผลิตสื่อดีๆให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ